พระอาจารย์ชล สีลวันโต ท่านจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดลพบุรี พระอาจารย์ท่านไม่ใช่หมอดู ขอเน้นย้ำ พระอาจารย์ท่านไม่ใช่หมอดู ไม่ได้รับดูหมอสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะเข้าไปกราบท่าน ขอให้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเข้าไปกราบท่าน เมื่อมีลูกศิษย์ญาติโยมเข้าไปกราบพระอาจารย์ท่าน หากใครมีเรื่องทุกข์ใจ หากใครมีเรื่องไม่ดีติดตัว และมีสิ่งไม่ดีที่ต้องแก้ไขที่บ้าน พระอาจารย์ท่านจะรับรู้ได้ด้วยจิตสัมผัสของท่าน มิใช่การดูหมอ และพระอาจารย์ก็จะแนะนำให้กลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้กลับมาดีขึ้น บางคนเข้าไปกราบท่านแล้ว ไม่ได้รับคำแนะนำหรือคำทำนายทายทักใด ๆ พระอาจารย์ท่านก็จะแนะนำให้กลับไปปฏิบัติ ด้วยการนั่งสมาธิก่อนนอนวันละ 5 นาที เพื่อสั่งสมบารมีของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น พระอาจารย์ท่านบอกว่า บารมีไม่พอ ขออะไรก็ไม่ได้ การปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิวันละ 5 นาทีทำเพื่อตัวคุณเองไม่ใช่เพื่อฉัน เมื่อสั่งสมบารมีมากพอถึงขีดที่ควรจะได้ คุณก็จะได้สมหวังดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ พระอาจารย์ชล สีลวันโต ท่านจำพรรษาที่วัดหนองบัวหิ่ง ตำบลถลุงเหล็ก อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่กลุ่ม Facebook บารมีพระอาจารย์ชล สีลวันโต หรือกดติดตาม Facebook เอกมงคลมั่งคั่งศิษย์พระอาจารย์ชล